สดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญ เฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดๆ สดสะอาด หลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
สีกำลังออก แซ่บแล้วนะจ๊ะ แต่อ้อมปนกันกับอันนี้
เช้ามาทำบุญใส่บาตร สาธุ
เนี่ย ยายกำลังเอาให้ ยายกำลัง
พอแล้ว พอแล้ว จะเอามาอะไร
วาย
เอามาอีกตีน
วาย
อยากได้เหรอ เอายายเอาให้
ได้มาขายพวกน่องไก่
พอแล้ว พอแล้ว ยายเอาใส่ให้แล้ว
ไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ ไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟูหน้าหนาว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ
หมด หมด
ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อย่าปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้
มีเหรียญ 10 ก็แม่เอา ที่มาแบ่ง 20 ผม
เอาน้องมาให้
กันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮาได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญรีบรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการเนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่อง ไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่
ใส่หกเส้น
มากันใหม่ๆ สดๆ
ยายเอาเท่าไหร่
สะอาด หลักอนามัยครับ
เอาเนี่ย
พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกกวักมือเรียก
ตับใส่
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายปีกไก่
มันนึงไปส่งเรา
เออ เออ
มันนึงไปส่งเราข้ามทาง
เลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่
โอ้ หนุ่มไปรษณีย์ ไม่ได้เลยหัวเข่านานแล้ว
มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ
เดี๋ยวไปนู่นล่ะ บ้านโคกใหญ่นู่นล่ะ
น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ
เอ็นมันแซ่บ
เย็นนี่ก็แซ่บไปเหี่ยว จะมาใส่มา
มาแต่ไฮ่ ไปตัดอ้อย มาแต่ตัดอ้อยได้แล้วนะ
รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ บ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่อง ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดๆ
หัวใจบ่ได้มา
สะอาด หลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
สีกำลังออก แซ่บแล้วนะจ้า แต่อ่อมปนกันกับอันนี้
ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ ของเฮาได้เลยครับ
หนาวบ่
ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
หนาว หนาว หนาว
โลครึ่ง เป๊ะละ
มาแล้วครับ มาแล้ว โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ แล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟู หน้าหนาว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อน
ใส่น้ำบ่
มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ
เด็กน้อยบ่กินบ่ตูดมันน่ะ
ปีกไก่
แซ่บเด้
ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้อง
มันราคาเดียวกัน มันรวมได้นะ
เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่ง
สักกะว่าหน้า
ครับ
บ้า
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือก
ตัวยังรอ ขอฟื้นฟู
มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาเอาไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดๆ สดสะอาด